สวัสดีค่ะแนะนำค่ะสวัสดีค่ะแนะนำชื่อนิดหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนะคะ กนิษฐรินทร์ วามะสิริพัฒน์นะคะ หรือว่าจ๊อบก็ได้ค่ะ เป็นตำแหน่งปัจจุบันนี้นะคะ เป็นกรรมการและประชาสัมพันธ์ของสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
ครับ ครับ อ่า จุดประสงค์ของการจัด อ่า สัมมนาวันนี้เพื่ออะไรครับ?
วัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนาในวันนี้นะคะ เนื่องด้วยสมาคมของเราเป็นสมาคมที่เสริมสร้างศักยภาพผู้นำสตรีในแต่ละด้านนะคะ และเนื่องด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปในหัวข้อเรื่องของวันนี้คือเรื่องของผู้นำสตรีในยุคดิจิทัล ปัจจุบันเรามีดิจิทัลมากมาย การสื่อสารหลายอย่างนะคะ เราก็อยากจะให้องค์ความรู้กับมวลสมาชิกของเรานะคะ เหล่าคณะกรรมการและสมาชิกและบุคคลทั่วไปที่สนใจเข้ามาร่วมประชุมเชิงวิชาการนะคะ ให้องค์ความรู้เราก็มีวิทยากรจากหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรหลายๆท่านมาให้องค์ความรู้นะคะ ว่ายุคดิจิทัลเนี่ยผู้หญิงเราสตรีเราเนี่ยสามารถใช้ช่องทางนี้ในการดูแลตนเอง หรือพัฒนาองค์กรของแต่ละบุคคลแต่ละท่านน่ะไปในทิศทางไหนอย่างไรบ้างอะค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าการสื่อสารมีเดียต่างๆเนี่ยมันมีข้อควรระวัง และก็ข้อมูลต่างๆที่มีการอัปเดตใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ เราก็มาให้องค์ความรู้ในเรื่องใหม่ๆเกี่ยวกับดิจิทัล และก็การสื่อสารต่างๆให้กับองค์คณะสมาชิกของเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อา อยากให้ขอบคุณนะครับ สมาคมแล้วก็แขกที่มาร่วมงานวันนี้นิดหนึ่งครับ
ค่ะ ก็อยากขอบคุณนะคะ แขกที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกๆท่านนะคะ เหล่าสมาชิกทุกๆท่านและบุคคลทั่วไปที่สนใจที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะคะ ที่สนใจในการประชุมในครั้งนี้ ซึ่งมีประโยชน์ต่อการนำไปพัฒนาต่อต่อตนเองและองค์กรของท่านมากๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่สนใจค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ในหัวข้อเรื่องของ ผู้นำสตรีในยุคดิจิทัล ผู้หญิงเราผู้นำสตรีไม่ใช่แค่ สตรีที่อ่าเป็นเมื่อสมัยอดีตเนาะเป็นช้างเท้าหลังอะไรเงี้ยแต่สตรีมีบทบาทมากมายเป็นผู้นำในหลายๆด้านได้และดิจิทัลนี้ก็เช่นกันค่ะค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ